สุวรรณภูมิอยู่ที่ไหน เป็นคำถามที่มีมานานแล้ว มีการกล่าวถึงเอกสาร และหลักฐานที่รับรู้โดยทั่วไปว่า หมายถึงประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อย้อนไปดูหลักฐาน เกี่ยวกับสุวรรณภูมิ ที่พบในวรรณกรรมโบราณของเอเชียใต้ ในราว สองพันห้าร้อย ปีถึง สองพันสามร้อย ปีมาแล้ว ซึ่งเป็นการกล่าวถึงในสองมุมมองคือ มุมมองในการเป็นดินแดนที่พุทธศาสนาได้เข้ามาเผยแผ่ มีในเอกสารหลักฐานสำคัญเช่น จารึกเสาอโศก ซึ่งคัมภีร์มหาวงศ์ของลังกา ได้กล่าวถึงพระเจ้าอโศก ทรงครองราชย์พุทธศักราช สองร้อยเจ็ดสิบ ถึงพุทธศักราช สามร้อยสิบเอ็ด ได้ส่งสมณทูตออกไปเผยแผ่พุทธศาสนายังดินแดน เก้า ประเทศ รวมทั้งสุวรรณภูมิ ที่ถูกกล่าวถึงในลำดับที่ แปด โดยมีพระโสณะและพระอุตรเถระเป็นสมณทูต และอีกมุมมองหนึ่งของสุวรรณภูมินั้น เกี่ยวข้องกับการเป็นเมืองท่าค้าขาย ทางทะเลที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ในหนังสืออัฏฐศาสตร์ของเกาตินยะซึ่งกล่าวถึงการแสวงหาโชคในดินแดนพ้นทะเลว่า หากมีพ่อค้าคนใดไปถึงสุวรรณภูมิ แล้วมีชีวิตรอดกลับมา จะร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ ที่สามารถเลี้ยงดูลูกหลาน ได้เจ็ดชั่วอายุคน และมีกล่าวถึงในวรรณกรรมเรื่องอื่น จากเอเชียใต้เช่นมหากาพย์รามายณะ และทศชาติชาดกเรื่องพระมหาชนก ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้กล่าวถึงสุวรรณทวีป ว่าเป็นดินแดนที่อยู่ไกล ออกไปทางทิศตะวันออก เป็นดินแดนอุดมไปด้วยแร่ทองคำ แต่การเดินทางโดยเรือทางทะเล ไปยังสุวรรณภูมิเต็มไปด้วยอุปสรรค อันตรายนานาประการ อย่างไรก็ตามเอกสารเหล่านี้ ไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุวรรณภูมิ มากไปกว่าการเป็นดินแดนที่อยู่ห่างไกลออกไปทางทิศตะวันออกของอ่าวเบงกอล และเป็นจุดหมายปลายทางของนักแสวงโชคเท่านั้น มิได้กล่าวถึงสภาพบ้านเมือง หรือผู้คนในสุวรรณภูมิแต่อย่างใด นอกจากเอกสารจากเอเชียใต้แล้ว ยังมีเอกสารจากโลกตะวันตก ช่วงต้นคริสตกาลได้กล่าวถึง ดินแดนที่อยู่ไกลไปทางตะวันออกของอินเดีย ซึ่งแต่ก่อนดินแดนทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยังไม่เป็นที่รู้จักของโลกตะวันตก ตามที่เฮโรโดตัสกล่าวไว้ ในหนังสือประวัติศาสตร์ของเขา มีข้อความว่า ดินแดนที่ถัดไปทางตะวันออกของอินเดีย ไม่มีมนุษย์อยู่อาศัย และไม่มีผู้ใดรู้ว่ามีสภาพเป็นอย่างไร จนมาถึงสมัยอาณาจักรโรมัน ครองความยิ่งใหญ่มั่งคั่ง นิยมบริโภคสินค้าจากโลกตะวันออก มีการติดต่อค้าขายทางบก ที่ต้องผ่านด่านพวกพาเถียน ซึ่งมีปัญหาขัดแย้งกัน จากการเรียกเก็บค่าผ่านด่านสูงขึ้น จนพ่อค้าและนักเดินทาง หันไปใช้เส้นทางทะเลมากขึ้น ทำให้การค้าขายในมหาสมุทรอินเดีย คึกคักเต็มไปด้วยเรือสินค้า นิทานและเรื่องเล่าต่างๆ จากตะวันออกไกล เป็นที่รู้จักและเล่าต่อๆกันมา ในกลุ่มคนแถบชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หลักฐานชิ้นแรกที่กล่าวถึง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นภาษาละติน คืองานเขียนของปอมโปนิอุสเมลา ซึ่งเขียนขึ้นเมื่อพุทธศักราช ห้าร้อย กล่าวถึงดินแดนที่อยู่ถัดไปจากธามัต ปากแม่น้ำคงคา มีชื่อว่าเกาะทองไคเซ และเกาะเงินอากรี ซึ่งในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน กับงานเขียนของปอมโปนิอุสเมลา มีคู่มือการเดินเรือแต่เป็นภาษากรีก ชื่อเปริปลุตแห่งทะเลอีริสทาเรียน ซึ่งไม่ปรากฏชื่อผู้แต่ง แต่จากสำนวนการใช้ภาษา มีผู้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นบันทึกของนักเดินเรือที่เขียนเป็นข้อมูลสำหรับนักเดินเรือด้วยกันเอง ซึ่งบันทึกชิ้นนี้ให้ข้อมูลรายละเอียดของท่าเรือและชนิดของสินค้า ตามเมืองชายฝั่งจากทะเลแดง ไปยังแอฟริกาตะวันออก ไปจนถึงมหาสมุทรอินเดีย ไว้เป็นอย่างดี และเมืองที่ถูกกล่าวถึง คือเมืองไพลเซ่ ข้อความบันทึกว่าเป็นแหล่งแร่ทองคำและสินค้าคุณภาพสูงของที่นี่ คือกระดองเต่า เอกสารโบราณชิ้นสำคัญ ที่ทำให้เกาะทอง หรือดินแดนทอง ถูกเล่าขานกันในโลกตะวันตก เป็นที่รู้จักมากขึ้น มาจากบันทึกแผนที่ ของคลอดิอุส ปโตเลมี ราวกลางคริสตศตวรรษที่สอง ในแผนที่โลกมีรายละเอียดมากขึ้น ครอบคลุมทวีปและมหาสมุทรที่รู้จักในสมัยนั้น บันทึกภูมิศาสตร์ของปโตเลมีนี้ไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆ เกี่ยวกับสภาพภูมิประเทศ หรือประเภทของสินค้าพื้นเมือง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไว้ แต่ให้ค่าพิกัดโกลเด้นคโซเนเซหรือแผ่นดินทอง ไว้ที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหก องศา ยี่สิบ ลิบดาตะวันออก และพิกัด สิบเอ็ด องศา ยี่สิบ ลิบดาเหนือ รวมทั้งตำแหน่งเมืองท่าสำคัญอื่นๆ ไว้อีกด้วยเช่นเมืองตะโกลา มีพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สามสิบ ลิบดาตะวันออก และพิกัด สี่ องศา สิบห้า ลิบดาเหนือ แต่การคำนวณในสมัยนั้น ยังมีความคลาดเคลื่อนอยู่มาก ทำให้การเทียบเคียง กับแผนที่ปัจจุบันทำได้ยาก และยังมีชื่อเมืองอีกหลายแห่ง ที่ระบุตำแหน่งไม่ได้ในปัจจุบัน นอกจากบันทึกของปโตเลมีแล้ว ยังมีบันทึกด้านภูมิศาสตร์อื่นๆอีก ที่กล่าวถึงเกาะเงินและเกาะทองว่า เป็นชื่อเรียกตามสีของดิน ที่มีแร่โลหะเงินและทองผสมอยู่ ซึ่งบันทึกเหล่านั้นมีข้อมูล ไม่เท่าบันทึกของปโตเลมี ที่ให้ข้อมูลน่าสนใจมากที่สุด ดินแดนทองหรือสุวรรณภูมิ ยังพบหลักฐาน ในเอกสารโบราณของจีนอีกด้วย เช่นพบจากพงศาวดาร จดหมายเหตุของราชวงศ์เหลียง ที่บันทึกราวปีพุทธศักราช แปดร้อย สี่สิบสาม ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญมาก ในการศึกษาชุมชนโบราณ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในพงศาวดารได้กล่าวถึง ตำนานการสร้างเมือง และชื่อของผู้ครองนคร เช่นกล่าวถึงเมืองฟูนัน รวมทั้งเมืองร่วมสมัยแห่งอื่นๆ เช่นเมืองหลินยี่ เมืองพันพัน และเมืองจินหลิน ซึ่งนักประวัติศาสตร์มีความเห็นว่า เมืองจินหลินคือสุวรรณภูมิ ในบันทึกคัมภีร์มหาวงศ์ เอกสารหรือจารึก ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่กล่าวถึงดินแดนทอง หรือสุวรรณภูมิ เช่นจารึกกัลยาณีของพม่า ที่สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสิบเก้า โดยพระเจ้าธรรมเจดีย์แห่งเมืองพะโค ที่กล่าวถึงพุทธศาสนา ได้เข้ามาเผยแผ่ ยังดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งชื่อนี้ใช้เรียกชาวมอญประเทศ โดยเยรินีสันนิษฐานว่า คือบริเวณตั้งแต่แหลมนากริส ไปจนถึงปากแม่น้ำสาละวิน และเหนือปากแม่น้ำขึ้นไป แต่เป็นคนละแห่งกับดินแดนทอง ซึ่งเยรินีเชื่อว่าอยู่ตอนใต้ของคาบสมุทรมาลายู และเอกสารท้องถิ่นอีกชิ้น คือจารึกปราสาทพระขัน ในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ที่กล่าวถึงสุวรรณปุระ โดยเชื่อว่าอยู่ที่สุพรรณบุรี แต่เอกสารหลักฐานชิ้นนี้ ก็เป็นเช่นเดียวกับจารึกกัลยาณี ที่ทิ้งช่วงห่างจาก สมัยหลังพุทธกาลมานานมาก จึงไม่อาจยืนยันถึงความเกี่ยวข้อง และเชื่อมโยงได้ชัดเจน ดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่มีที่ใดเป็นแหล่งแร่ทองคำโดดเด่นและมีขนาดใหญ่มากพอ ที่สามารถเรียกขานว่าเป็นดินแดนทอง แต่เพราะเหตุใดจึงมีคำเรียกขานนี้ในตำนาน ตั้งแต่เมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว ข้อสันนิษฐานประการหนึ่งคือ สุวรรณภูมิอาจเป็นการเรียกขาน ในความหมายทางอ้อม ตามสภาพทางเศรษฐกิจ คือเป็นดินแดนที่มีผืนดินอุดมสมบูรณ์ และมีทรัพยากรธรรมชาติมากมายหลากหลายชนิด มากกว่าการเป็นแหล่งแร่ทองคำ แต่อย่างไรก็ตามจากหลักฐานวัตถุ ประเภททองคำที่พบจำนวนไม่น้อย ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีนักวิชาการบางท่านเชื่อว่า มีความเป็นไปได้เช่นกัน จากเอกสารโบราณที่มี ยังไม่ได้ให้ข้อมูลของสุวรรณภูมิ ที่มากไปกว่าการเป็นดินแดน ที่มีการเผยแผ่พุทธศาสนา และดินแดนพ้นทะเลเป็นเมืองท่าค้าขาย ที่นักแสวงโชคต่างปรารถนาจะไปถึง ดังนั้นหลักฐานที่ศึกษาเรื่องสุวรรณภูมิ จึงมาจากการตีความเป็นส่วนมาก สุวรรณภูมิแม้จะเป็นเพียงชื่อ ที่อยู่ในตำนานและเอกสารโบราณ ที่ยากจะพิสูจน์ความจริง แต่หลายๆคนก็เชื่อว่าเป็นสถานที่มีจริงในประวัติศาสตร์ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของชมพูทวีป ทำให้มีงานศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจังอยู่หลายชิ้น เช่นการศึกษาในยุคแรก ที่เป็นการแปลตีความทางภาษาศาสตร์ และทางภูมิศาสตร์ตัวอย่างเช่น งานศึกษาที่สำคัญ ของนายทหารชาวอิตาเลียน ที่เข้ามารับราชการในสยาม และเป็นผู้ที่มีความสามารถ ด้านภาษาศาสตร์ และสนใจศึกษาด้านประวัติศาสตร์ คือพันเอก เยรินี ที่เสนอว่าโกลเด้นเคอร์โซเนส และไครเซ่คือสุวรรณภูมิ ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ ของคาบสมุทรมาลายู โดยให้เหตุผลและน้ำหนัก ไปในเรื่องของภาษาที่หมายถึงเกาะหรือคาบสมุทร และมีงานศึกษาอีกชิ้น ที่กล่าวถึงสุวรรณภูมิได้แก่งานเขียนของ ที ดับเบิลยู ไรเดวิด พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ซึ่งเดวิดเสนอว่า สุวรรณภูมิมิได้ครอบคลุม เพียงคาบสมุทรมาลายู แต่หมายรวมถึงดินแดน ตั้งแต่ร่างกุ้งลงมาจน จรดปลายของคาบสมุทร โดยอธิบายเห็นพ้อง ตามงานเขียนรุ่นก่อนๆ ส่วนงานเขียนด้านประวัติศาสตร์ ของชาวตะวันตกคนอื่นๆ ในช่วงต้นคริสตวรรษที่ ยี่สิบ มีกล่าวถึงสุวรรณภูมิ เช่นเรื่องอาณาจักรสยาม ของคาร์เตอร์ซึ่งกล่าวว่า สยามเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนทอง โดยไม่ได้อธิบายเพิ่มแต่อย่างใด นอกจากนี้แล้วยังมีบทความของแบล็กเดน เรื่องสยามและมาลายู แม้จะไม่ได้ศึกษาเรื่องสุวรรณภูมิโดยตรงแต่ทำให้เห็นถึงการศึกษาในยุคนั้น ที่หลักฐานและการตีความ ด้านประวัติศาสตร์โบราณคดี ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือ ทางการเมืองด้วย งานศึกษาของชาวตะวันตก ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นั้น อยู่ในช่วงเวลาที่งานโบราณคดี ยังจำกัดอยู่เพียงการศึกษา จากเอกสารหลักฐาน แม้จะมีการสำรวจพื้นที่ แต่ก็มีไม่มากนัก จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ สี่ ได้มีการสำรวจ และขุดพิสูจน์จริงจังขึ้น โดยใช้หลักฐานโบราณคดี เข้ามาใช้อ้างอิง ปัจจุบันได้มีผู้ศึกษา รวบรวมและวิเคราะห์แนวคิด ของการศึกษาเรื่องสุวรรณภูมิ ในประเทศไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันไว้เป็นอย่างดี ได้แก่งานของท่านรุ่งโรจน์และคณะ ซึ่งได้มีการลำดับพัฒนาการของแนวคิดการศึกษา ที่มีหลักฐานมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สี่ มาจนถึงปัจจุบัน โดยแบ่งกลุ่มได้เป็นช่วงๆ กล่าวคือในช่วงแรกสุวรรณภูมิเป็นดินแดนตั้งมั่นของพุทธศาสนา มีศูนย์กลางอยู่ที่นครปฐมและอู่ทอง ดังเช่นในพระราชพงศาวดาร ฉบับราชหัตถเลขา ที่สันนิษฐานถึงตำแหน่ง ที่ตั้งของสุวรรณภูมิ ว่าครอบคลุมตั้งแต่เมืองมอญ หรือทางใต้ของพม่า ลงไปจนถึงปลายแหลมมาลายู รวมถึงดินแดนในทิศตะวันออก ของเมืองมอญไปจนถึงเวียดนามด้วย โดยอธิบายถึงความสำคัญ และให้น้ำหนักหลักฐานโบราณคดี ที่พบในเมืองนครปฐม และเมืองอู่ทอง ว่ามีมากกว่าที่เมืองมอญและที่อื่นๆ ดังนั้นดินแดน ที่รับพุทธศาสนา มาก่อนน่าจะเป็นนครปฐม ในราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดี ทำให้หลักฐานที่เป็นวัตถุ เข้ามามีบทบาทสำคัญในการวิเคราะห์มากขึ้นเช่น จากหลักฐานแหล่งโบราณคดีบ้านดอนตาเพชร อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี และแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ตอนปลายอีกหลายแห่งในภาคกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ให้ภาพการเป็นเมืองท่า และศูนย์กลางการค้าของสุวรรณภูมิ แต่ทั้งหมดนี้เป็นการตีความจากหลักฐานของประเทศไทย โดยหลักฐานจากที่อื่น มีการกล่าวถึงอยู่บ้าง ในงานเขียนไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ซึ่งมีข้อสันนิษฐาน ถึงที่ตั้งของสุวรรณภูมิ แตกต่างกันมากมาย บ้างก็ว่าอยู่ที่รัฐอาระกัน หรือรัฐยะไข่ของพม่า บ้างก็ว่าอยู่ที่ปากแม่น้ำอิระวดี หรืออยู่ที่คาบสมุทรมาลายู ที่เกาะสุมาตรา หรืออยู่ภาคกลางของประเทศไทย ซึ่งงานศึกษาเป็นการวิเคราะห์ จากหลักฐานภูมิศาสตร์แผนที่ และหลักฐานทางโบราณคดี โดยให้น้ำหนักและความสำคัญ แตกต่างกันออกไป งานศึกษาที่สำคัญ และมีการอ้างอิงเสมอๆ คืองานเขียนของพรวิทลี ที่ศึกษาชุมชนสมัยต้นประวัติศาสตร์ จากหลักฐานเอกสาร ทั้งของตะวันตกและของจีน ซึ่งวิทลีพยายามจะเทียบเคียง ตำแหน่งเมืองโบราณ ที่ปรากฏในเอกสารโบราณเหล่านั้น กับสถานที่จริง โดยใช้เอกสารหลักฐาน และวิเคราะห์ลักษณะ ทางภูมิศาสตร์เป็นสำคัญ ซึ่งวิทลีวิเคราะห์ว่า ดินแดนทองและสุวรรณภูมิ เป็นคนละสถานที่แยกจากกัน โดยดินแดนทองนั้น อยู่ที่คาบสมุทรมาลายู และตั้งข้อสังเกตว่า ถึงแม้ภูมิภาคนี้จะไม่มี แหล่งแร่ทองคำที่โดดเด่นนัก แต่กิจกรรมการร่อนแร่ทอง ในปัจจุบันตามแม่น้ำหลายๆสาย ในแถบนี้ก็มีไม่น้อย เขาให้ความเห็นว่าดินแดนทอง คือสุมาตรา แต่งานศึกษาของอาเลน ให้ความเห็นต่างออกไป งานของเธอเป็นงาน ภูมิศาสตร์โบราณคดี บนพื้นที่ชายฝั่งทะเล ด้านตะวันตกของคาบสมุทรมาลายู บริเวณปากแม่น้ำ ที่ศึกษาการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพของภูมิประเทศ ที่ส่งผลกระทบต่อการตั้งถิ่นฐาน ของชุมชนโบราณ ซึ่งการศึกษาแสดงถึง การมีชุมชนชายฝั่งทะเลที่หนาแน่น และมีการอยู่อาศัยอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ ห้า เป็นต้นมา ซึ่งเท่ากับเป็นการเน้นย้ำว่าดินแดนทองนั้น อยู่บนคาบสมุทรมาลายู อาเลนกล่าวว่า แม้ว่าพิกัดแผนที่ของปโตเลมีจะคลาดเคลื่อนอยู่มาก แต่ก็มีลักษณะบางอย่าง ที่แสดงบนแผนที่คาบสมุทรน่าจะมีเค้าความจริงอยู่บ้าง เช่นเมืองตักโกลาว่าอยู่ที่ใดกันแน่ ซึ่งตามแผนที่ของปโตเลมีนั้น ตักโกลามีตำแหน่ง อยู่ทางตะวันตกของคาบสมุทร แล้วก็มีการตีความว่าตักโกลา อยู่ที่ตะกั่วป่า บ้างว่าอยู่ที่จังหวัดตรัง หรือที่ใดที่หนึ่งบนคาบสมุทร ฝั่งตะวันตกในเขตของมาเลเซีย กับภาคกลางของไทย บริเวณแถบสมัยทวารวดี ที่อยู่ร่วมสมัยกับอาณาจักรศรีวิชัย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบถึงสิบเอ็ด อีกหลักฐานโบราณคดี ที่ร่วมสมัยกับสุวรรณภูมิ ในสมัยพระเจ้าอโศกก็คือแถบตอนใต้ของพม่า ที่หม่องทินอ่อง นักประวัติศาสตร์ชาวพม่า ได้โต้แย้งเรื่องตำแหน่ง สุวรรณภูมิว่าไม่ได้อยู่ที่นครปฐมตามที่นักวิชาการไทยกล่าวอ้าง ด้วยเหตุที่ว่าสุวรรณภูมิ เป็นเมืองทางชายฝั่งทะเล แต่นครปฐมตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งทะเลเข้าไปในภาคพื้นทวีป ดังนั้นเขาสรุปว่าสุวรรณภูมิ จึงน่าจะอยู่ที่เมืองสะเทิม เมืองพยูหรือเมืองศรีเกษตร กล่าวโดยย่อๆหลักฐานโบราณคดี จากหลายๆภูมิภาคที่กล่าวมาข้างต้น มีความเป็นไปได้ทั้งสิ้น ที่จะเป็นศูนย์กลางของสุวรรณภูมิ แต่ประเด็นปัญหาคือหลักฐาน ร่วมสมัยกับพระเจ้าอโศก ที่จะยืนยันการเข้ามาของพุทธศาสนา ที่อัญเชิญมาโดยพระโสณเถระ และพระอุตรเถระนั้นยังลางเลือนอยู่พอผ่านมาเกือบพันปี หลังสมัยพระเจ้าอโศก พุทธศาสนาจึงได้หยั่งรากลึกลงในหลายๆพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนหลักฐานการเป็นเมืองท่าค้าขายนั้น พบอย่างหนาแน่น โดยเฉพาะวัตถุสินค้าฟุ่มเฟือยที่แลกเปลี่ยนกับชุมชนต่างแดน ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเป็นต้นมา สุวรรณภูมิอยู่ที่ไหน การศึกษาค้นคว้ายังไม่สิ้นสุดลง ความรู้และทฤษฎีต่างๆ อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ หากมีการค้นพบหลักฐานใหม่